มันมาได้ขามันอยู่
มันเห็นหยังหัน
ทื่อแป้ง
เอาสีกูเพื่อแก
จากไหนอีหยังมันอยู่ว่ามันอยู่
ครับ ครับ
มันจะไม่ได้พอมองมวน
มึงสิยากมันยังไงแน่แท้
อะไรไปได้กระด้งกระเด้งมาบ้าน
ยังไงนำเรื่องนี้มึงก็ต้องตาย
แม่
ก็ได้ก็ได้ดี
ก็ได้
ไปได้จักรยาน
มึงก็เอาสายเกิดมาที่หยัง กูไปตั้งแต่เสากูจนมาหิวเขาแล้วยังมึงสั่งมันที่หยัง มึงเห็นหยังอยู่มึงเห็นมึง
เดี๋ยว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  ไปไหนไป
แล้ว
ไป
พ่อลูกเขาใช้รถตำรวจอะ
เอ้าคือบางสันลูกไปเบิ่งลูก นี่
ตัวนี้ด้วย ของมาขึ้นรถหนูไปกับใครวันนี้ ไปกับรถตู้เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเอาของมาขึ้นรถ
โอ้ยเขาเมาเลยนะลูกหล่ะ
มาไม่ดูดิเหยียบไม่ได้เลยเนี่ย
นี่ เฮ็ดบาปลูกไปแค่ ขี่รถมาขูดรถลูกข่อยไหม โอ้ยมีคนอันขับรถชนอันขูดขูดดากรถหลานข่อย มันเป็นแผลเลยค่ะ เงา ย่าจะมองเติมน้ำมัน
ฮัลโหล
นะครับมีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหาลูกหลานมาซอยการซอยงานในเด้อพี่น้องเด้อนะครับปีหน้าลั่นหกเรื่องเลยพี่น้องผลงานใหม่เวทีใหม่ก็มาร่ำการยิ่งใหญ่นะครับมีการมีงานบุญเฮ้านี่เอิ้นเอาลูกหลานมาซอยเด้อเนี่ยเด้อนะครับเอาช่วงท้ายนี่เพราะหลายใหญ่ทางนะครับ เต้ยส่งท้ายพี่น้องเป็นการขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องรวมถึงกำลังแรงใจในช่วงท้ายนี้ก็แล้วกันครับ
เพลงเพลงไป
เอาลูกคุณมาฟอน ส่งท้ายมามวนน้ำกันนะครับ ขอ อวยพร ให้ได้ลอง น้อง มาเข้าปอง
เตยล่าเตยล่า
ที่มา เฝ้าแต่งสา เข้าป่ามาพี่สิขอดอกทางทาง เอาหัวน้องเคียงข้าง ใช้สีซอยดอกลงแก้วตามใจเพื่อนเนื้อใจแล้วเนื้อสองแก้วพ่อแม่นาง เราก็เป็นสาวแล้วก็ห้างเข้าป่าเพื่อนมาไว้ไว้
ละตำ
พ่อลูกเขาถอยรถตามรถอ่ะ
เอ้าคือบางสันลูกไปเบิ่งลูก นี่
ตัวนี้ด้วย ของมาขึ้นรถหนูไปกับใครวันนี้ ไปกับรถตู้เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเอาของมาขึ้นรถ
โอ้ยเขาเมาเลยนะลูกล่ะ
มาไม่ดูดิเก็บไม่ได้เลยเนี่ย
นี่
ฟังได้เลย
เฮ็ดบาปลูกไปแค่ ขี่รถมาขูดรถลูกข่อยไหม โอ้ยมีคนอันขับรถชนอันขูดขูดดากรถหลานข่อย มันเป็นแผลเลยค่ะ ยาวเลย ย่าจะมองเติมน้ำมัน
ฮัลโหล
แสดงแล้วว่าแสดงว่าเราออกภาษาแล้ว